เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้าม central salaya
จัดมาให้อีกหนึ่งคันนะครับกับเจ้า Honda CR-V Gen 3 นะครับตัวนี้นะครับท็อปสุดแล้วขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับถ้าใครชอบสนใจวันนี้จัดเลยครับตัวนี้นะครับผมเป็นเจ้า Honda CR-V นะครับรถปี 2010 ครับเป็นรุ่น 2.0e ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับเกียร์ออโต้เครื่องเบนซินเลขไมล์แท้เพียงแค่ 170,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้นะครับผมเป็นรถบ้านมือเดียวครับเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานเองคนเดียวรักษามากครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับ1,300,000 บาทครับเป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 228,000 บาทครับราคานี้ซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ประมาณ 5,000 บาทเองครับถ้าใครชอบรุ่นนี้โฉมนี้วันนี้จัดเลยครับด้านหน้านะครับมาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับโคมเดิมจากโรงงานดีไซน์สวยเลยครับกระจังหน้าโครเมียม 2 ชั้นมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับไฟตัดหมอก 2 จุดเดิมจากโรงงานเลยครับคันนี้นะครับมาพร้อมกับล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะครับยางของโยโกฮาม่านะครับสเปคยางเนี่ย225/65R17 และคันนี้มาพร้อมกับดิสเบรก4ล้อด้วยครับด้านท้ายนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกฮาโลเจนนะครับโคมเดิมดีไซน์สวยนะครับด้านหลังเนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่งโครเมียมนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Honda นะครับด้านล่างสุดเนี่ยมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอย 4 จุดชุดแต่งรอบคันเดิมจากโรงงานครับพามาชมห้องโดยสารภายในครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นเบาะนั่ง 2 แถวตอนนะครับนั่งได้ 5 คนนะครับภายในสวยสูงโปร่งโล่งสบายย้ำอีกครั้งว่าปี 2010 สภาพแบบนี้หายากมากครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆตรงนี้กว้างขวางมากนะครับสามารถวางของได้เยอะใครหารถครอบครัวอเนกประสงค์คันนี้ตอบโจทย์มากๆครับและลองส่องด้านบนกันต่อครับเพื่อนๆน็อตยึดฝาโปร่งด้านท้ายนะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซ้ายขวาต้องเหมือนกันนะครับรถเราทุกคันรับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้โครงสร้างเดิมหมดจากโรงงานเลยครับพามาชมห้องโดยสารภายในนะครับผมคันนี้เนี่ยสภาพใหม่มากสวยมากนะครับเลขไมล์คันนี้นะครับถือว่าไม่เยอะครับเพียงแค่ 170,000 กิโลรับประกันไมล์แท้นะครับพวงมาลัย power multi function มาพร้อมกับ cruise control airbag 1ใบสภาพกริบเลยนะครับมาที่คอนโซลตรงกลางครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเป็นคอนโซลเดิมจากโรงงานนะครับปุ่มแป้นต่างๆสภาพเนียนกริบนะครับแอร์ออโต้หน้าจอดิจิตอลนะครับดีไซน์สวยใช้งานง่ายนะครับและคันนี้มาพร้อมกับเกียร์ออโต้นะครับใช้งานง่ายสะดวกสบายขับสบายครับมาที่ตัวเบาะกันเลยครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับเราได้เป็นเบาะหนังแท้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับภายในเนี่ยเป็นสีดำเกือบ 100% นะครับสภาพสวยมากใหม่มากครับใครมองหา Honda CR-V Gen 3 คันนี้ต้องลองเลยครับพามาชมเบาะนั่งด้านหลังครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะนั่ง 2 แถวตอนนั่งได้ 5 คนนะครับภายในสวยนั่งสบายนะครับที่สำคัญเนี่ยตัวนี้ออกใหม่ป้ายแดง1.3 ล้านนะเป็นมือ 2 วันนี้ขายเพียงแค่ 228,000 บาทถ้าใครชอบต้องมาจัดเลยครับโครงสร้างรอบคันนะครับก็เดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์ครูกลมแบนเรียบชัดเจนไม่มีการซ่อมแซมมานะครับ ลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆ ประตูทั้ง 2 บานด้านหน้านะครับเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับไม่มีการชนมานะครับคันนี้สภาพสวยราคาไม่แพงครับโครงสร้างฝั่งด้านขวานะครับก็เดิมเหมือนกันนะครับไม่มีการชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับลองส่องด้านหลังกันต่อครับเพื่อนๆประตูทั้ง 4 บานนะครับไม่มีการเฉี่ยวชนหรือว่าซ่อมแซมมานะครับคันนี้สภาพสวยเจ้าของเดิมเนี่ยดูแลดีมากๆครับภายในคันนี้นะครับสภาพสวยมากใหม่มากนะครับรถปี 2010 แต่สภาพเนี่ยโคตรใหม่เลยครับผมเจ้าของเดิมเนี่ยใช้งานคนเดียวรักษามากๆครับคันนี้นะครับผมได้เครื่องยนต์เบนซินนะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับ 2,000 ซีซีอัตราเร่งดีขับขี่ดีมากครับโครงสร้างรอบคันดูเลยนะครับน็อตยึดฝาโปรงด้านหน้านะครับไม่เคยถอดหรือว่าแกะมานะครับซอกด้านในรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวหัวน็อตเดิมหมดนะครับไม่มีการซ่อมแซมมานะต่อมานะครับผมซุ้มหัวโช้คเห็นไหมครับรอยเม็ดอาร์ครอยซีลกาวครบหมดเลยนะครับมาที่คานด้านหน้าครับเพื่อนๆเห็นไหมรอยพลาสติกอยู่ครบหมดนะครับคันนี้รับประกันอีกครั้งว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและฝาโปรงคันนี้นะครับผมเดิมหมดจากโรงงานนะครับรอยเม็ดอาร์คสติ๊กเกอร์มกครบหมดเลยครับเพื่อนๆสรุปนะครับผมกับเจ้า Honda CR-V คันนี้นะครับรถปี 2010 นะครับเป็นรุ่น 2.0e ขับเคลื่อน 4 ล้อ 4 wheel drive นะครับเลขไมล์แท้เพียงแค่ 170,000 กิโลคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวครับสภาพสวยพร้อมใช้งานขับขี่ดีที่สำคัญนะครับรถสวยไม่เคยติดแก๊สนะครับราคาเนี่ยออกใหม่ป้ายแดงแพงมากครับประมาณ1,300,000 บาทครับเป็นมือ 2 วันนี้มันถูกกว่าป้ายแดง 1 ล้าน ขายเพียงแค่ 228,000 บาทครับซื้อสดไม่ต้องเสียแวตซื้อผ่อนฟรีดาวครับผ่อนเริ่มต้นต่อเดือนเพียงแค่ 5,000 บาทเองครับถ้าใครชอบสนใจรีบจัดนะครับเพราะว่าคันนี้โฉมนี้มีเข้ามาไม่บ่อยนะครับและคันนี้นะครับเป็นรถบ้านมือเดียวครับเล่มครบเอกสารครบพร้อมโอนเลยครับไม่พอนะเรารับประกันว่ารถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำรับประกันไมล์แท้นะครับและคันนี้รับประกันเพิ่มเติมให้ครับเครื่องเกียร์นานสูงสุด 1 ปีหรือว่า 10,000 กิโลครับถ้าใครชอบสนใจจัดเลย